คุณคงรู้จัก Bill Gates แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวและประวัติของ Bill Gates วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับ Bill Gates กันครับ Bill Gates เป็นมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จของโลกตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา คงไม่มีใครไม่รู้จัก Bill Gates เจ้าของ Microsoft สถิติของ Bill Gates คืออยู่ที่อันดับหนึ่งการเป็นมหาเศรษฐีโลกมาหลายครั้งและยาวนานที่สุดโดยนิตยสาร Forbes โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Bill Gates มีทรัพย์สินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ โดยในปีนั้นหุ้น Microsoft ทะยานขึ้นมีมูลค่ามหาศาล และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก สิบ เท่าที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ Bill Gates รั้งตำแหน่งคนรวยที่สุดในโลกต่อเนื่องติดต่อกัน สิบสาม ปี และในปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบเจ็ด ที่เขากลับมาทวงตำแหน่งอีกครั้ง รวมแล้วเขาครองสถิติรวยที่สุดในโลกทั้งหมด สิบแปด ปี Bill Gates ชื่อเต็มของเขาคือวิลเลียมแฮร์รี่เกตที่ สาม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Bill Gates เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ที่เมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตันของสหรัฐ เป็นลูกชายของเซอร์วิลเลียมแฮร์รี่เกตที่หนึ่ง และแมรี่แม็กเวลล์เกต โดยพ่อของเขาทำงานเป็นทนายความ ส่วนแม่ของเขาเป็นครู และต่อมาได้กลายเป็นผู้บริหารในบริษัทการเงินและองค์กรการกุศล Bill Gates ในวัย สิบสาม ปีเข้าเรียนที่โรงเรียนเลคไซด์ ซึ่งในตอนที่เขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่สอง ทางโรงเรียนได้นำคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้สอนในห้องเรียน บิลสนใจในเครื่องคอมพิวเตอร์มาก ถึงขนาดยอมโดดเรียนไปแอบเล่นคอมพิวเตอร์กับเพื่อนซี้ชื่อพอลอาเรน ซึ่งต่อมาก็คือผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Microsoft โดยปกติทางโรงเรียนจะกำหนดให้นักเรียนเล่นคอมพิวเตอร์ได้แต่จำกัดเวลา แต่เด็กทั้งสองคนก็แอบแฮ็กเข้าไปในระบบเพื่อเปลี่ยนเวลา และทำให้พวกเขาได้เล่นแบบไม่จำกัด จนระบบล่มหลายครั้ง รวมถึงแก้ตารางเรียนของนักเรียนหญิงที่หน้าตาดีให้มาเข้าเรียนตรงกับพวกเขาด้วย ที่สุดพวกเขาถึงกับโดนคำสั่งห้ามไม่ให้เล่นคอมพิวเตอร์อีก แต่คำสั่งห้ามนี้ก็ไม่อาจหยุดบิลและพอลได้ พวกเขาติดต่อไปยังบริษัทเจ้าของคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเช่ามาเพื่อบอกข้อบกพร่องต่างๆของระบบจนทำให้พวกเขาสามารถแฮ็กได้เพื่อขอแลกเปลี่ยนกับการที่พวกเขาจะกลับเข้ามาใช้คอมพิวเตอร์ได้อีกครั้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ก่อนที่บิลจะเรียนจบจากเลคไซด์ Bill Gates ในวัย สิบเจ็ด ปี เขาได้เขียนโปรแกรมขายให้กับโรงเรียนของตัวเอง ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ชิ้นแรกที่เขาสามารถหารายได้เข้ากระเป๋าได้สำเร็จ บิลสอบจบชั้นมัธยมปลายด้วยคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คะแนน จากคะแนนเต็ม หนึ่งพันหกร้อย คะแนน ทำให้เขามีสิทธิ์สอบเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่บิลกลับเลือกปฏิเสธมหาวิทยาลัยระดับโลก โดยไปเลือกเรียนกฎหมายตามพ่อที่เป็นทนายความ แต่ในเวลาว่างจากการเรียนเขามักใช้เวลาจดจ่ออยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เขาชอบ ถึงเขาจะไม่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่หลังจากนั้นในปี สองพันเจ็ด เขาได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บิลและพอลร่วมก่อตั้งบริษัทชื่อ Truffle Data ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเก็บข้อมูลบนถนน และวิเคราะห์ข้อมูลให้กับวิศวกรการจราจร แต่สุดท้ายไม่ประสบความสำเร็จและขาดทุนไปราว สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บิลได้อ่านเจอเรื่องราวของไมโครคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ชื่อว่า Altair Basic แปดพันแปดร้อย ในนิตยสาร Popular Electronics Altair Basic คือภาษาโปรแกรมระดับสูง ภาษาแรกที่ใช้กับไมโครคอมพิวเตอร์ ผลิตโดย Micro Instrumentation and Telemetry System หรือ เอ็ม ไอ ที เอส บิลมองเห็นโอกาสทางธุรกิจว่าคอมพิวเตอร์กำลังจะได้รับความนิยมในวงกว้าง เพราะจะมีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นก่อนๆ ที่มีขนาดใหญ่และใช้ยาก และสิ่งที่คอมพิวเตอร์ขาดไม่ได้คือซอฟต์แวร์หรือระบบปฏิบัติการที่ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งของผู้ใช้งานได้ บิลจึงตัดสินใจติดต่อกับ เอ็ม ไอ ที เอส ว่าเขามีโปรแกรม Altair Basic ที่สามารถใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของ เอ็ม ไอ ที เอส ได้ ทั้งๆที่ตอนนั้นบิลเองยังไม่ได้เขียนโปรแกรมที่ว่าขึ้นมาจริงๆด้วยซ้ำ แต่ เอ็ม ไอ ที เอส เรียกตัวเขาเข้าไปคุยธุรกิจ บิลชวนพอไปด้วย และพวกเขาช่วยกันเขียนโปรแกรมจำลองขึ้นมา ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะไปนำเสนอผลงานกับ เอ็ม ไอ ที เอส และ เอ็ม ไอ ที เอส ก็ตอบรับโปรแกรมของพวกเขาอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งสองคนจึงได้เข้าไปทำงานกับ เอ็ม ไอ ที เอส ต่อจากนั้น บิลในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ตัดสินใจลาออกจากการเรียนมหาวิทยาลัย เพื่อร่วมก่อตั้งบริษัทกับพอล ในชื่อว่า Microsoft Corporation เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยตั้งอยู่ที่เมืองแอลบูเคอร์คี รัฐนิวเม็กซิโก โดยมีผลิตภัณฑ์อย่างโปรแกรม Microsoft Altair ที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์จำนวนมาก แต่บิลก็พบว่าคนส่วนใหญ่ยังใช้โปรแกรม Basic ของพวกเขาจากการ Copy แจกจ่ายกันต่อๆแบบฟรีๆ โดยไม่ได้มีการจ่ายเงินให้กับ Microsoft บิลจึงร้องเรียน เอ็ม ไอ ที เอส ว่าพวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายโปรแกรม และด้วยเหตุผลนี้ Microsoft จึงขอยกเลิกสัญญากับ เอ็ม ไอ ที เอส Microsoft จึงเป็นอิสระไม่ขึ้นกับ เอ็ม ไอ ที เอส อีกต่อไป ต่อมาพวกเขาย้ายไปตั้งออฟฟิศใหม่ที่เมืองเบลวิล รัฐวอชิงตัน เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จนกระทั่งในเดือนกรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บริษัท ไอ บี เอ็ม บุกตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Personal Computer หรือเรียกว่า พี ซี จึงได้ส่งคำเชิญมายัง Microsoft เพื่อให้เขียนระบบปฏิบัติการสำหรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ของพวกเขา บิลและพอลได้เขียนระบบปฏิบัติการขึ้นมาชื่อว่า Quick and Dirty Operating System แปดสิบหก DOS และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นระบบปฏิบัติการ เอ็ม เอส DOS โดยบริษัท ไอ บี เอ็ม เสนอค่าเขียนระบบนี้แบบซื้อขาดเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินราวๆ หนึ่งล้านบาท แต่บิลขอเปลี่ยนข้อตกลงจากการขายขาดเป็นการขายค่าสิทธิ์ Royalty Fee ของระบบปฏิบัติการแทน ทำให้ทุกครั้งที่คอมพิวเตอร์ของ ไอ บี เอ็ม ถูกขายออกไปพร้อมกับระบบปฏิบัติการของ Microsoft บิลจะได้รับส่วนแบ่งจากคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง และเมื่อคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลของ ไอ บี เอ็ม ออกขาย ก็ได้รับความนิยมแบบถล่มทลาย และแน่นอนว่าทำให้ Bill Gates ได้รับส่วนแบ่งรายได้แบบมหาศาลเช่นกัน ซึ่งมากกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์ที่ ไอ บี เอ็ม เสนอมาหลายเท่า ต่อมาเมื่อบริษัทคอมพิวเตอร์อื่นๆ เห็นว่า ไอ บี เอ็ม ขายเครื่อง พี ซี ได้อย่างถล่มทลายจึงเข้าสู่ตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล และทุกเจ้าก็วิ่งมาขอซื้อลิขสิทธิ์ระบบปฏิบัติการของ Microsoft จนกลายเป็นระบบปฏิบัติการพื้นฐานที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องต้องมี Microsoft มองการไกลที่เขียนข้อสัญญาไว้กับ ไอ บี เอ็ม ว่าสามารถขายระบบปฏิบัติการ เอ็ม เอส ดอส ให้กับคู่แข่งรายต่างๆของ ไอ บี เอ็ม ได้ ต่อมาในวันที่ สิบสาม มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก Bill Gates ได้นำ Microsoft เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ หรือขายหุ้นให้กับประชาชนทั่วไปใน NASDAQ ได้สำเร็จ แต่แม้ว่าหลายคนจะจดจำความสำเร็จของ Microsoft ได้จากการทำสัญญาครั้งสำคัญกับ ไอ บี เอ็ม ที่นำไปสู่การพัฒนาระบบปฏิบัติการ เอ็ม เอส ดอส และการเปิดตัว Microsoft Windows เก้าสิบห้า แต่ก็มีสิ่งที่ Microsoft ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกัน อย่างเช่น Windows Vista และการเข้าเจาะตลาดสมาร์ทโฟนของ Microsoft โดยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าบิลไม่ชอบเสี่ยงกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และครั้งหนึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่า Microsoft ไม่ได้สนใจผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต และจัดลำดับความสำคัญไว้ที่ลำดับ ห้า หรือ หก เลยด้วยซ้ำ ซึ่งนี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งหนึ่งของ Bill Gates ในยุค เก้าสิบ ย้อนกลับไปในทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Bill Gates ได้รับฉายาว่าเป็นนายทุนปีศาจที่หลายคนมองว่าเขาลอกเลียนแบบ Macintosh ของ Apple และสร้างระบบปฏิบัติการ Windows ซึ่งในตอนแรกพวกเขาเป็นพันธมิตรกันกับ Microsoft โดย Microsoft ได้สร้างซอฟต์แวร์ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ Apple จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Microsoft เปิดตัวระบบปฏิบัติการ Windows ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการแรกที่ใช้ Graphic User Interface ซึ่งเป็นระบบต่อประสานงานผู้ใช้คอมพิวเตอร์ผ่านภาพหรือสัญลักษณ์ ซึ่งแตกต่างไปจาก เอ็ม เอส ดอส ที่ต้องใช้ผ่านตัวอักษร และก่อนหน้านี้มีคอมพิวเตอร์ของ Apple ที่ใช้ Graphic User Interface เท่านั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด Apple จึงฟ้องร้อง Microsoft ในข้อหาละเมิดสิทธิบัตร แต่สุดท้ายแล้วศาลตัดสินว่าเทคโนโลยีดังกล่าวไม่สามารถจดสิทธิบัตรได้ เนื่องจากคอมพิวเตอร์โดยทั่วไปก็กำลังจะเปลี่ยนมาใช้ Graphic User Interface ด้วยกันทั้งหมด ข้อต่อสู้ของ Apple จึงตกไปและเป็นโมฆะ ทำให้ Microsoft ยิ่งผูกขาดตลาดซอฟต์แวร์มากยิ่งขึ้นไปอีก การผูกขาดตลาดครั้งนี้ไม่ใช่ Microsoft ที่ชนะ Apple แต่ได้ฆ่าบริษัทอื่นๆให้หายไปจากตลาดการแข่งขันอีกด้วย พวกเขายังทำให้ Netscape เว็บเบราว์เซอร์ที่ออกมาก่อนต้องขาดทุนเพราะ Microsoft ออก Internet Explorer และได้รับความนิยมมากกว่า หรือแม้แต่โปรแกรม Word Perfect ที่ออกมาก่อนหน้านี้ แต่ก็ต้องเสื่อมความนิยมลงทันทีเมื่อโลกรู้จักกับ Microsoft Word ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐฟ้อง Microsoft ต่อศาลข้อหามีพฤติกรรมต่อต้านการแข่งขันในตลาดหรือผูกขาดตลาดจากการที่ Microsoft จำหน่ายเว็บเบราว์เซอร์ Internet Explorer พ่วงไปกับระบบปฏิบัติการ Windows ที่เป็นที่ต้องการของคนจำนวนมาก และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ศาลได้ตัดสินให้ Microsoft ต้องแยกขายระบบปฏิบัติการและเว็บเบราว์เซอร์ รวมถึงซอฟต์แวร์อื่นๆที่ไม่ใช่ระบบปฏิบัติการออกจากกัน แต่หลังจากนั้นศาลอุทธรณ์กลับคำตัดสินและให้ Microsoft เป็นฝ่ายชนะ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชื่อเสียงของ Microsoft และ Bill Gates ถูกทำลายลงไปอย่างมาก และ Bill Gates ยังถูกสั่งให้จ่ายค่าปรับต่อคณะกรรมการยุโรปที่ตัดสินว่า Microsoft มีพฤติกรรมละเมิดมาตรฐานด้วยความสามารถในการแข่งขัน โดยต้องจ่ายค่าปรับมากถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อมาในปี สองพันสิบแปด Bill Gates มีรายได้ประมาณ เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นรายได้จากการที่ Microsoft สามารถครองส่วนแบ่งตลาดในอุตสาหกรรมระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์มากกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้บริษัทคู่แข่งอื่นๆในตลาดอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไม่สามารถเข้ามาสู้ได้ นิสัยส่วนตัวของ Bill Gates Bill Gates เป็นคนขยันหาความรู้อยู่เสมอ โดยเขาเชื่อว่าความสงสัยเป็นกุญแจสำคัญของผู้นำในการแสวงหาความรู้ที่ไม่สิ้นสุด และมันก็พิสูจน์ได้หลายครั้งตลอดชีวิตของเขา การมีความรู้ช่วยให้เขาเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงตลอดช่วงเวลาที่เขาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัท Microsoft ผู้นำที่ดีจะต้องเอาใจใส่เห็นอกเห็นใจเข้าถึงเพื่อรับฟังปัญหาต่างๆของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในที่ทำงานหรือปัญหาส่วนตัว เพราะพนักงานก็เป็นมนุษย์ที่เจอปัญหาชีวิตได้ทุกๆวัน และสุดท้ายสิ่งที่ผู้นำที่ดีควรฝึกและเรียนรู้อยู่เสมอคือการรู้ว่าเรื่องไหนสำคัญเรื่องไหนไม่สำคัญ และตัดสินใจว่างานใดเร่งด่วนหรืองานใดไม่เร่งด่วน จากนั้นต้องจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ เพราะแน่นอนว่าใครๆก็รู้ว่าสิ่งที่สำคัญและเร่งด่วนคือสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรก Bill Gates สนิทกับแมรี่แม่ของเขามากที่สุดในครอบครัว แต่เธอได้จากไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ด้วยโรคมะเร็งเต้านม การสูญเสียแม่เป็นแรงผลักดันให้เขาหันมาทำงานการกุศลมากขึ้น ตามความตั้งใจที่แม่ฝากเอาไว้ ผ่านจดหมายที่เขียนถึงลูกสะใภ้ มิเลนดาเกรตในงานแต่งงานว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้ หก เดือนต่อมาก่อนที่แมรี่จะเสียชีวิต หลังจากนั้น Bill Gates บริจาคเงิน สิบ ล้านดอลลาร์ให้กับมหาวิทยาลัยวอชิงตัน เพื่อจัดตั้งกองทุนการศึกษาในชื่อแมรี่เกรต ชีวิตส่วนตัวของ Bill Gates Bill Gates แต่งงานกับมิรันดาเกตหลังจากที่คบหากันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งในขณะนั้นมิรันดาเข้ามาทำงานใน Microsoft ในตำแหน่ง General Manager และทั้งคู่มีโอกาสได้นั่งข้างๆกันในงานเลี้ยงของบริษัทงานหนึ่ง ต่อมาได้พัฒนาความสัมพันธ์และแต่งงานกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และมีลูกด้วยกัน สาม คน แม้ว่า Bill Gates จะเป็นมหาเศรษฐีติดอันดับโลก แต่ก็ไม่เลี้ยงลูกตามใจ โดย Bill Gates เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะยกมรดกให้แก่ลูกๆทั้ง สาม คน คนละ สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่น้อยมากๆ เมื่อเทียบกับทรัพย์สินทั้งหมดที่เขามี นั่นก็เพราะเขาต้องการสอนให้ลูกๆรู้จักหาเงินด้วยตนเอง ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บิลและมิรันดาเกตประกาศแยกทางผ่านทาง Twitter ส่วนตัวของทั้งคู่ โดยทั้งคู่ตัดสินใจที่จะหย่าร้างยุติความสัมพันธ์อันยาวนานมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปี ลงท่ามกลางความสงสัยของคนที่ติดตาม ต่อมามีรายงานข่าวออกมาถึงพฤติกรรมในอดีตของ Bill Gates ที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวของมิรันดาเท่าที่ควรเมื่ออยู่ที่ทำงานรวมถึงชอบวางอำนาจในระหว่างการประชุมที่มูลนิธิ Bill and Melinda Gates Foundation นอกจากนั้นยังมีข่าวว่าเขาทำตัวไม่เหมาะสมกับพนักงานหญิงจำนวนมากใน Microsoft พนักงานหลายคนให้ข้อมูลในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลับเชิงชู้สาวกับวิศวกรหญิงคนหนึ่งในบริษัทที่กินเวลานานหลายปีตั้งแต่ปี สองพัน แต่สุดท้ายการสอบสวนก็ไม่ได้ข้อสรุปเพราะบิลประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งของ Microsoft ไปก่อน Bill Gates เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้เป็นคนใจดีกับลูกน้องมากเท่าไหร่นัก เขาเป็นคนที่ชอบกดดันเข้มงวดกับการทำงานของลูกน้องเหมือนที่สตีฟ จ็อบส์ชอบทำ เขาเปรียบตัวเองเหมือนไมเคิล จอร์แดน นักบาสระดับตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดการเล่นกับลูกทีม เพื่อให้เล่นได้ดีที่สุด และเขาชอบตั้งมาตรฐานกับการทำงานของตัวเองที่สูง และลูกน้องก็เช่นกัน Bill Gates ประกาศลาออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Microsoft ในปี สองพัน แต่ยังคงความเป็นสมาชิกของคณะกรรมการบริษัทและผู้ถือหุ้นใน Microsoft อยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นเขาและอดีตภรรยาได้หันมาทุ่มเทเวลากับมูลนิธิเพื่อการกุศลชื่อว่า Bill and Melinda Gates Foundation ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพัน โดยมูลนิธินี้ดำเนินการด้านการค้นคว้าวิจัย ด้านการแพทย์และการผลิตยาและวัคซีน และเข้าร่วมกับสมาคมโรตารี่เพื่อขจัดโรคโปลิโอ รวมถึงการพัฒนาน้ำดื่มสะอาดสำหรับคนในประเทศที่กำลังพัฒนา ข้อมูลในปี สองพันสิบสี่ บิลได้บริจาคเงินส่วนตัวไปมากกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ Bill Gates ยังเข้าร่วมโครงการ The Giving Pledge ในปี สองพันสิบ ที่รณรงค์ให้มหาเศรษฐีทั่วโลก อย่างเช่น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก แห่ง Facebook ออกมาให้สัญญาประชาคมว่าจะบริจาคทรัพย์สินที่มีของตัวเองมากกว่าครึ่งหนึ่ง ไปใช้ทำงานการกุศลด้วย นี่เป็นการแสดงออกถึงการเปลี่ยนแปลงของ Bill Gates จากนักธุรกิจที่กระหายความสำเร็จ จนหลายคนใช้คำว่าจอมละโมบ และผู้ร้ายในตลาดแข่งขันเดียวกัน กลายเป็นมหาเศรษฐี นักบุญที่บริจาคเงินให้โลกและผู้คนต่างๆมากมาย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Bill Gates ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง สำหรับท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับช่องเราไว้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ